ค่ะ ช่วยแนะนำตัวให้รู้จักหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อรจนาสมบัติทิพย์นะคะ
ค่ะ จบจากคณะอะไร
คณะศิลปศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
สาขาเขาเรียกอะไรอะ
ค่ะ
ศิลปศาสตร์และวิชาเอกก็สารสนเทศศาสตร์ค่ะโอเคค่ะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะได้รับ
รู้สึกปลาบปลื้ม
ปริญญาบัตร
<laughs> ภูมิใจมากค่ะปลื้มใจสุดๆค่ะ ไม่คิดว่าจะมีโอกาสในวันนี้ แต่เพราะด้วยความอุตสาหะของเรา เราเลยมีความมีวันนี้ได้ค่ะ
ค่ะ แล้วทำไมเลือกเรียนกับมสธ
ก็เพราะมสธ.เปิดโอกาสให้คนพิการได้เข้ามาเรียนคือแล้วอยู่ที่ไหนก็เรียนได้อะค่ะ แล้วไม่ต้องเรียนระบบไม่ต้องเข้าห้องเรียนอย่างเงี้ยเราอยู่บ้านอ่านหนังสือเราได้ ถึงเวลาก็มาสอบ
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว อยากทราบว่าจากที่เราเรียนเนี่ยได้นำความรู้ไปใช้อะไรในทาง
ก็ได้ใช้ทำได้ประสบได้ไปทำงานในห้องสมุดที่ว่าเขาจ้างทำงานก็ได้ความรู้ไปใช้ในการพัฒนาห้องสมุดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอยากรู้ว่ามีวิธีการเรียนยังไงคะถึงได้สำเร็จ
ก
ในการ
็ อ่านหนังสือแล้วก็จดบันทึกสรุปไว้ในสมุดพอถึงเวลาสอบก็เอาสมุดที่บันทึกไว้มาอ่านค่ะจะไม่อ่านในหนังสือค่ะเพราะว่ามันเยอะมันจะเครียดค่ะ
ค่ะ
อ่านที่เราสรุปทำความเข้าใจอะค่ะแล้วมันจะได้ดีค่ะ
มีความรู้สึกไงบ้างที่วันนี้เราทำสำเร็จแล้ว
วันนี้ดีใจมากค่ะและยิ่งตอนไปรับปริญญาต่อหน้าพระพักตร์รู้สึกปลื้มมากค่ะดีใจสุดๆไม่คิดว่าเราจะมีในวันนี้อะค่ะ
แล้วในอนาคตอยากจะมีเรียนต่อไปไหมหรือ
ก็ มีความคิดก็อาจจะอยากจะเรียนต่อโทเพราะว่าอาจารย์หลายท่านก็ชวนต่อโทอยู่ค่ะ
ค่ะ
แต่เป็นเรื่องอนาคตก็ยังตัดสินใจลำบากอยู่ว่าเราจะไปเดินทางมาลำบากหรือเปล่าเพราะว่าต่อโทมันก็ต้องมาทุกเสาร์อาทิตย์กลัวร่างกายเราจะไม่ไหวด้วยอะค่ะ
ค่ะและอยากจะฝากอะไรถึงผู้ที่สนใจและอยากเข้าเรียนกับมสธ
ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาโอกาสมาได้เรียนมสธ.ดูค่ะมสธ.เข้าเรียนง่ายก็จริงแต่ต้องจบยากนิดคุณต้องขยันมานะหน่อยนะคะ ถ้าคุณมานะคุณก็จะได้รับปริญญาแบบนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ